สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาต่อ กันในเรื่องทัศนธาตุตัวต่อไป ก็ตัวต่อจากคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของจุดไป ทีนี้ตัวต่อจากจุดก็เป็นเส้น เส้นมาจากไหน เส้นก็ มาจากจุดหลายๆจุดที่เรียงต่อกันในทิศทางเดียว เป็นสิ่งที่มีผลต่อการรับรู้ ต่อความรู้สึกอารมณ์ และจิตใจของมนุษย์ และเส้นก็เป็นทัศนธาตุพื้นฐานที่มีความสำคัญ ของศิลปะทุกแขนง เช่น เส้นใช้สำหรับร่างภาพ หรือถ่ายทอดสิ่งที่เรามองเห็นหรือจินตนาการเป็นรูปภาพ ทีนี้เรามารู้จักประเภทของเส้นกันบ้าง เส้น เป็นทัศนธาตุที่มีมิติเดียว มีความยาว ไม่มีความกว้าง มีเส้นลักษณะของเส้นมีอะไรบ้าง เช่น เส้นตรง แนวตั้ง เส้นนอน เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้น หยัก เส้นประ พวกนี้เป็นต้น ทีนี้ ลักษณะของเส้น จะ ให้ความรู้สึกทางด้านอารมณ์ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เส้นนอนก็จะให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ ส่วนเส้นตรงแนวตั้งก็จะให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง เส้น เฉียงก็จะให้ความรู้สึกไม่มั่นคง ทีนี้ การนำเส้นมาใช้ในงานทัศนศิลป์ ผู้ที่สร้างสรรค์ต้องมีการคิดวิเคราะห์เส้นในลักษณะต่างๆ ให้สัมพันธ์กับ เนื้อหา การนำเส้นมาใช้จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ ก็คือ 1. นำเส้นมาใช้เพื่อในการร่างภาพหรือออกแบบผลงานศิลปะ 2. การนำเส้นมาใช้เพื่อให้เกิดความรู้สึกทางด้านมิติ 3. การนำเส้นมาใช้เพื่อแสดง อารมณ์และความรู้สึก ทีนี้ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อน การนำเส้นมาใช้ในการร่างภาพและออกแบบเป็นยังไง ก็คือเราวาดรูปนั่นแหละ เราก่อนที่เราจะ ลงสีหรือก่อนที่เราจะ เสร็จสมบูรณ์ เราก็ต้องนำเส้นใน เนี่ยมาร่างภาพ ในงานจิตรกรรม งานออกแบบเขียนให้เกิดรูปร่างรูปทรงสัดส่วนต่างๆ พวกนี้ คือ 1 การนำเส้นมาใช้เพื่อการร่างภาพและออกแบบ ต่อไป 2 การนำเส้นมาใช้ในความรู้สึกทางด้านมิติ ก็คือ การใช้เส้นเพื่อให้เกิดมิติลวงตา ที่เขาเรียกว่ามิติ ลึก ตื้น ใกล้ไกล หรือเคลื่อนไหว พวกนี้ ให้มันเป็น3มิติ ซึ่ง งานจิตรกรรมจะเป็น ลักษณะแบนๆ มีแค่2มิติ ก็คือมีแค่ความกว้างกับความยาว เราก็ใช้เส้นเพื่อให้สร้างมิติ ให้มันลึกเข้าไป ให้มันไกลออกไป เขาเรียกว่ามิติลวงตา การทำแบบนี้เขาเรียกว่าภาพทัศนมิติหรือ perspective ที่ใช้ในงานจิตรกรรมเพื่อแสดงระยะ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่3 ก็คือ การนำเส้นมาใช้เพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น การใช้เส้นมาสร้างเป็นอารมณ์ให้เกิดผู้คนคล้อยตาม อย่างเช่น เส้นหยัก เราดูแล้วเรารู้สึกยังไง เส้นหยักก็ให้ความรู้สึก น่ากลัว รุนแรง อะไรอย่างนี้ ส่วนงานยกตัวอย่างที่ให้เห็นชัดๆ อย่างเช่นงานจิตรกรรมไทย งานจิตรกรรมไทยจะเป็นงานที่ใช้เส้นโค้งเยอะ จะให้ความรู้สึกอ่อนช้อย พวกนี้เส้นจะให้ความรู้สึก ที่แตกต่างกัน ก็ ประมาณนี้ครับเรื่องของเส้น นักเรียนลองไป ศึกษาดู ส่วนใหญ่ก็มีอยู่3เรื่อง ที่เอามาใช้ในงานทัศนศิลป์ครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะ แทรกรูป ไปให้นักเรียนดู ครับผม